ไป
ไปเลย
Headman
เดี๋ยว
Headman Manor หุย
ด่านแรกก็10,000
ไม่10,000 ไม่เท่าไหร่ทำไมมันมีชั้นสองด้วยอ่ะ
อุ้ย
มีชั้นสองเลย
โหกันส่วนที่เยอะน่าจะอยู่ชั้นสอง อ๋อไม่ ไม่มันปิดมันปิดมันปิด ประตูมันปิด
หุยเรือ ไอ้ยยกเบาๆดิ
เอา
แล้วลงไง
ฮัลโหล
ลงทาง อ้าว
ก็ลงบันไดเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเอารถมาให้
<laughs> เปิดผิดที่
หุย
อะไรอ่ะ
ไอตัวปืนไอตัวปืน
ไม่ไม่เอารถไว้ตรงนั้นแหละมันขวาง
ไม่เดี๋ยวมันจะยิงของเราดิ
ให้รถขวางมันไว้ เอาเหรอ
ไม่รู้
มันยิง ถ้าตัวสีขาวอย่างกับผีแคสเปอร์เลย
มาแล้ว
โอ้ ห้องนี้มีประตู
เบาๆ ไอ้ลุงเฮีย
ตายไหมไม่ตายใช่ไหม
กูอยู่นี่เว้ย
มันอยู่ไหนวะ
ไอ้เฮียลุง ไอ้ลุง
เอาติด
เออ
โอ้ย
มาแล้ว
เข้า
โอ้โห ขนาดนี้ก็ ไอ้ลุงโง่
โอ้ย ของกูพังหมดไอ้สัตว์ อีขี้จะแตกหมด มันมุด นะแล้วพี่ต้องเดินกลับทางไหนวะ โยพี่
ข้างหลังมีอีก
มีอีกอันนึงที่เธอ
ผ่านแล้ว
ใช่เหรอ ไปแล้ว ต้อง ไม่ต้องกดอะไรเนาะ Come on เนี่ยเสียงดังขนาดนี้มึงไม่ออกมาวะกูไปแล้ว อันนี้เหรอ
เฮ้ยไม่รอเลยเฮ้ย
เอ้าตกใจนึกว่าใครไอ้เหี้ยเอ้ย รีบกดเลย
แม่งเอ้ย
ตกใจไม่ลืมว่ามันถ้าเกิดชนะแล้วมันจะชุบ ตอนที่ใช้อ่ะคนนึงเอา เจ๋งจะอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายใช่ไหม
น่าจะอยู่รอดมาออกกัน
เออ feel แบบอยู่รอดเป็นคนสุดท้าย
นี่ระเบิดแม่ง
เอ้ยเดี๋ยวพี่ไปฉี่แป๊บนึง
ใช้ยาก
อย่าเพิ่งไปนะพี่ไปฉี่ก่อน อ้าว เอ้า คืออะไรอ่ะ คือ อะไร
โดนระเบิดตาย
เอ้าเดี๋ยวแล้วมันตายคาในบ้านได้ด้วยเหรอ แล้วทำไงอ่ะ
เอาขึ้นรถไปเลย เดี๋ยวมันก็ชุบให้เองแหละ
งงแล้วมันตายคาบ้านได้ด้วยเหรอวะ
เออ
แบบเล่นเยอะเกินไปอย่างเงี้ยเหรอ ไอเชียมีอย่างงี้ด้วยเหรอ แบบ
ไม่คือก็คือระเบิดมันอยู่ตรงนั้นน่ะ แกก็กดตัว E เว้ย
เออ
แล้วแม่งก็ระเบิดแกก็ตาย
แล้ว
<laughs> ปกติมันไม่ตายไง
เออมันนึกว่าแบบว่าเป็นที่แบบให้ทดลองเล่นไง แป๊บนึงนะ อันนี้เรา เข้ายานหรือยัง
เข้าหมดแล้ว
เอาดิไปเลย
กินดิ
อ้าว อ๋อมันต้องกิน สองอันเลยเหรอ
อืม
แล้วอันนั้นของกันไม่ใช่เหรอไม่ใช่ของกันเหรอเนี่ย
กินแล้ว กันกินแล้ว
go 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 let's go อ้าว
เชี่ย มีไม้คาไม้กายสิทธิ์อีกไหมเนี่ย
แป๊บนึงนะ เออต้องช่วยกันแบกอันนี้ด่านนั้นเหรอด่านพ่อมดอีกแล้วเหรอ
อืม ยูฮู
เฮ้ยแต่อันนี้9,000เองนะสองรอบ
เชี่ยตกใจเลย
อ๋อนิดนิดหน่อยหน่อย ลม
ปล่อยปล่อยปล่อย
เอ้า
ไปบีบ
โอ้ย ไม่ไม่พี่กระตุกอ่ะพี่เห็นกันกระตุกอ่ะแป๊บนึงนะคือทุกอย่างกระตุกหมดเลยตอนเนี้ย
เหรอ
เออมันอึกอักอึกอักเหมือนแบบ delay อ่ะทำไม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยพี่กระตุกอ่ะกันต้องเข็นว่ะ ห้องนี้เอาไปยัง
แล้ว
อ่าวแล้วมันยังติด
ฝน อย่าเพิ่งออกไป
ใครมา อะไร เลเซอร์เหรอ กันมันวิ่งมามันวิ่งมาไอเด็กเหี้ยมันวิ่งมา มันขโมยตังค์อะ
เด็กเหี้ย
แล้วมันเออมันหยิบของมาปา
ไหนอะเงินอยู่ไหน
นี่นี่นี่ แล้วมันปาใส่ประตูแตกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวทำไมเหลือแค่นี้อะ
อ่ะเอาไปเอาไป มันปาเอา
โอ้โหเอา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 
เอาเอา มันปาใส่พี่เมื่อกี้
ไอเด็กเหี้ย นม
ไอ้โนมโนมตีมันตีมันอยู่ไหน ไหนมึงไปไหน อยู่ไหนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถเกะกะไอสัตว์มามา
อุ้ย เดี๋ยว
อะไร เด็กนี่มันทำอะไรบ้างวะ
ป่าของไงเมื่อกี้
มันวิ่งเล่นอย่างเดียวใช่ไหม ไม่มันวิ่งเล่นอย่างเดียวใช่ไหมมันไม่ได้ฆ่าเราใช่ไหม
ไม่รู้ ชิปอะไรอะ
อะไรอ่ะ กันจับมันไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้ กันจับมันได้ด้วยอะ
เออแล้วเราทำไงต่อ พี่เราทำไงอ่ะมันพังของอ่ะมันพังของ ไปเลยนะ
มันไปแล้วมันไปแล้วเข็นมาเข็นมา
กันอยู่ข้างบน
พี่อย่าพังประตู
กันอยู่ข้างบน
มาสอง
อยู่ไหนอะ
น้องมันเดินตรงออกไปนู่นแล้วน้อง
มันเดินตรงประตูนู่นแล้ว น้องมันเดินไปประตู
ปกติ
อ่ะตรงไปนู่นเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เสียงอะไร ชนประตูเหรอ
เดี๋ยวทำไมประตูเป็นอย่างเงี้ย
ฮะเป็นยังไง
ทำไมประตูมันพังอ่ะ
อีเด็กนั่นน่ะมั้ง
ใช่อยู่
กันยกดิ กันยก จริงๆพี่เอ้ย เสียงอะไร
ก็กิน stamina ไอ้นี่มาแล้วไม่ใช่เหรอ
เสียงอะไร
สเต็งอ่ะ
ใช่ไปพอแล้วครบแล้วไปแต่ตอนเนี้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย
หาห้องให้เจอก่อนเถอะ
ซ้ายไปเร็วไอ้ตรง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 
ตรงไปดิ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เดินเอาไปก่อนไป เดินไปดูก่อนดีกว่า ใช่แล้วเออเจอพอดีเลย
เร็ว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 ก่อนที่เด็กมันจะมา
ประตูเปิด
ชนไปเลย
ไปเลยขึ้นรถเลยไปเลย
รถอยู่ไหนวะ
เลี้ยวขวาเลยเอ้ย เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา นี่ทางนี้อุ้ยเหี้ยสะดุ้ง เอ้ยทางไหนทางซ้ายปะ กันทางนี้กัน
นี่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 
กัน โนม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 วิ่งโนมโนมวิ่งวิ่งวิ่ง
stamina หมด stamina หมด
ไอ้เชี่ยเอ้ย พี่จับมันไม่ได้
เด็กเหี้ย
ไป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 
โอ้ตกใจหมดเลยเด็กเหี้ยแม่ง
เมื่อกี้กันกรีดเหรอ
เออ
ไอ้เหี้ยตกใจมันมาแล้วโอ
โอ้ โห แสบ้คอเลย
ย แล้วเมื่อกี้คริสตัล
เอาไป
ให้เรา
สอง
ยิงใครโดนที่ไหนอ่ะไอ้เหี้ยตายก่อนตลอด เอาอะไรอีก
ลองดิลองดิอุ้ยคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไร เอายิงใหม่ ปืนยาพิษหรือเปล่า มันเขียนว่า track กันอะไรอะ
ทราน
พาหรือเปล่าเอ้ยขยับไม่ได้ขยับไม่ได้เอออยู่พอแล้ว เดี๋ยวตาย
<laughs> เลือดลดด้วยเหรอ
ลองพอยิงไม่ลดแต่ว่าอยากรู้ว่ามันเหมือนเป็นกรดเลยอะมันเหมือนเป็นกรด
อ้อ ยิงแล้วตัวย่อ
โคตรน่ารักเลยอะเฮ้ยมันเหมือนเป็นกรดเลยอะตอนยิงออกไปมันดังแต่ไม่เห็น เดี๋ยวก็ตายหาคาอันนี้อีกไป <laughs> ไปเร็ว เอา เอาตัวนี้ก่อน แล้วทำไมตายตลอดเลยอะ ไป
เฮ้ย
ทำเพื่ออะไรทำไปทำ เพื่ออะไร ลงอีกวะเนี่ย
เฮดแมนมาเนอร์
ด่านไหนอะจำไม่ได้เลย
มันก็มีอยู่แค่3ด่านนั่นแหละ
ไอ้ คัน
ให้มันกระแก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 ะ
กัน 19,000ห้ามตายนะเว้ย ลำบากนะเว้ย เสียงเปิดนี่แบบเหมือนเฮ้ย
ตกใจยิบหาย ลง
ประตู
ลงมาหาแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอา พี่เปิดตู้เซฟ เดี๋ยวนะไม่มีของเลยเหรอ
ฝน
ฮะ หมุนอีกแล้ว
เดี๋ยวเอารถมาดีกว่าเอารถมาดีกว่า
ไปเอารถ ไปเอารถมาเดี๋ยวพี่หยิบให้
ถ้ารถมาแล้วบอกด้วย
ไหนวะ โอ้หนึ่งสองฮึบ โอ๊ย ต้องใช้ทักษะในการ
ปล่อยปล่อยปล่อยไปไม่ปล่อยว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวแป๊บนึงปล่อยไม่ได้แป๊บนึงปล่อยไม่ได้
เออ
เสียงมาแล้วอะ
เสียงมาแล้ววะ
เหี้ยเป็ดกันระวัง
หืม
เป็ดมันจะมากระโดดเพื่อเวลาเราคลิกให้โดนมันด้วย
อืม
พี่รู้แล้วเหมือนแบบพอเรากำลังจ้อง ไอ้เหี้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ้โอ้โอ้ทำไมมึงกัดกูด้วยอะเป็ด
โอ๊ยโอ๊ยแล้วทำไงต้องคลิกมันอีกทีนึงเหรอ
โอ้ บอกว่าห้ามตาย ทำไมมึงตายวะ ไอ้เหี้ยเป็ดแม่ง
ไอ้เหี้ย
ได้เท่าไหร่อะผม
เป็ด
ว่าไงครับผม
เหี้ย
ว่าไงครับเป็ดน้อย
ไม่แล้วพี่ยังไม่ได้กดอะไรเลยแล้วมันมากัดพี่วะ
โดน
หรือจังหวะมันไอ้นี่พอดีวะ
น่าจะ
เหี้ยมาก โคตรเชี่ยเลย
กูรู้แล้วว่ามึงเป็นเป็ด จ้า จ้า เมื่อกี้เหมือนมีไอตัวแบบ ผีน้อยด้วยอะ
ผีน้อยผีเด็กเหรอ
ไอผีเด็กที่มันขำ <gasps> มึงฆ่ากูเลยเป็ด มึงฆ่ากู มึงฆ่ากูเดี๋ยวนี้ กูไม่อยากเจอตัวนั้น โอ๊ย
เฮ้ยอยากรู้ไอ้ตัวนี้มันทำยังไงอ่ะ
โอ้